สวัสดีครับผม ปอคนมันนอกครับ พามายามหนูครับผมมันนี่ ใส่กาไว้หมู่บ้านนี่ครับผม รู้ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ฝนตกห่ำครับผม ฝนตกแล้วมันก็บ่ค่อยเห็นห้อยครับ อากาศยามเช้าครับตะเวน ฝากติดตามรับชมนะครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับผม อืม หลังแรกพี่น้อง หลังแรกแหกหมานครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับผมไปเก็บกันครับ ใส่ไม้เก่าเขาครับ ครับจะไม้เขา ไปเนี่ยค่าข้างข้างครับผม พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว แต้มสองมาแล้วพี่น้องแต้มสอง โอ้ แต้มสองครับ ใส่งามครับใส่งาม ครับผม ไปต่อครับไปต่อ คือแล้วครับสองหลังสองแต้มครับ หลังที่สามครับ ลั่นซื่อพี่น้อง บุอยู่ครับ เดี๋ยวขอเก็บกันครับผม หายาค่าแห้งแล้งหมดแล้วครับผม อืม พี่น้อง แต้มสามครับ สี่หลังสามแต้มแล้วครับ มาอยู่ครับผม นะครับ ยังไงครับใส่งามครับ ไปต่อครับ หลังหนึ่งอยู่ข้างกันครับ ปากท่อครับผม อืมหลังนี้บ่เอาเลยครับผม มื่นครับ ใช่เลยพี่น้อง ใช่ใช่ละ คือบ่เห็นกันพี่น้อง เอา ยังใส่ไว้นี่คือบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวขอหากันครับผม เบิดแล้วครับไม้นี่ ห้าหกหลัง ได้สามแต้มก็ ถือว่า โอเคอยู่ครับผม ไปอีกไม้หนึ่งครับผม อู้นะครับอยู่ ปากข้างบนครับ อันนี้เป็นดอนหน่อยๆนึงครับ ไฮมันครับผม ไปครับผมเจอกันข้างบนเลยครับ พอแล้วครับไม้หนึ่งครับผมอู้เรา ขี่รถมาแต่ฟังคุณครับ ผ่านมานี่ครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับผม หัน มีโตมีแกบเพิ่มบ่ อ่ามันก็แห้งครับผม เนี่ย บ่เอาครับผม บ่มีครับ เดี๋ยวแต่มีโตมีแต้มมีไทยเบิ่งด้วยครับพี่น้อง บ่มีหนูครับผม บ่เข้าเลยครับ นี่ห้อยอยู่แต่ว่ามันหังบ่ ติดครับผม มีหนูพี่น้อง กี่คุยเพิ่น หลังสุดท้ายแล้วครับ ได้สามแต้มแต่ที่แรกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกเลย โอ้ ขี้ลายแห้ง ครับครับผม ไม่เป็นนับเบิ่งกลับว่าครบบ่ มันบ่มีหนูคือเบิดครับ นับเบิ่งกลับกันครับ กลับก็ครบแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดลัง ได้สามแต้มครับ โอ้ ขี้หายครับพี่น้องเลย คือแต่ที่แรก สามแต้มซ้ำนี่แหละครับสามหาง ซ้ำลูกรองขาวนี่ครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากติดตามรับชมครับ บุหมานครับมื้อนี้ มันเบิดย่ามมันหรอบ่ครับผม หามันมันห้อยบ่ค่อยมีครับเพราะว่ามันฝนตกไปสองสามมื้อครับ ครับมาซ้ำไม้เก่าหรอกครับ ไปครับผม